สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกรรมนะคะ ตามหลักในพระไตรปิฎกเลยค่ะ
สวัสดีครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราได้มาคือ เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เหมือนว่าทุกอย่างเริ่มที่ความตั้งใจของเรานี่เอง
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องเจตนาเนี่ยคือสำคัญมากเลยนะครับ มันทำให้เรามองกรรมไม่ใช่แค่การกระทำภายนอกแล้ว
ค่ะ
แต่มันคือความจงใจ หรือความคิดที่อยู่ข้างหลังมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นกาย วาจาหรือใจ
อืม
ถ้าแบบไม่ได้มีเจตนา ก็ไม่ถือว่าเป็นกรรมในความหมายนี้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดว่ากรรมคือเจตนาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะคะ เพราะปกติเราอาจจะนึกถึงแค่ผลของการกระทำไปเลย
ครับผม
แล้วทีนี้ถ้ามันเริ่มที่เจตนาจริงๆจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจตนานั้นมันเกิดขึ้นมา หรือที่ในพระไตรปิฎกใช้คำว่าแดนเกิดของกรรมเนี่ยคืออะไรคะ
แดนเกิดของกรรมตามหลักแล้วก็คือผัสสะครับ
ผัสสะ
ครับผัสสะก็คือการที่ อายตนะภายในของเราอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย
ค่ะ
มันไปกระทบกับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือเรื่องที่คิดในใจ
อืมหืม
พอมันกระทบกันปุ๊บ มันก็เกิดการรับรู้ขึ้นมา หรือที่เรียกว่าวิญญาณ อย่างเช่นตากระทบรูปภาพก็เกิดการเห็นขึ้น
ค่ะ
ไอการเจอกันของ3อย่างนี้แหละครับตารูปแล้วก็การเห็นเนี่ยเรียกว่าจักขุสัมผัสหรือผัสสะทางตา ซึ่งผัสสะนี้แหละครับเป็นเหมือน จุดสตาร์ทของกระบวนการสร้างกรรมเลย
เดี๋ยวสิคะ แสดงว่าแค่การกระทบหรือการรับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเนี่ย ก็เป็นจุดเริ่มต้นของกรรมได้เลยเหรอฮะถ้าเราไม่ทันระวังความคิดที่ตามมา
ใช่เลยครับถูกต้องเลยเพราะพอมันเกิดผัสสะแล้วเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่นั้น
อ๋อ
มันจะไปกระตุ้นให้เกิดเวทนาก่อน
เวทนาความรู้สึก
ครับความรู้สึกสุขทุกข์หรือว่าเฉยๆพอมันรู้สึกปุ๊บส่วนใหญ่มันก็จะตามมาด้วยตัณหา
ตัณหา ความอยาก
ความอยากหรือความไม่อยากก็ได้ครับ พออยากมากๆเข้ามันก็กลายเป็นอุปาทาน
อุปาทาน ความยึดมั่น
ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆครับ แล้วไอ้ความยึดมั่นนี่แหละที่มันผลักดันให้เกิดภพขึ้นมา
อ๋อ คำว่าภพในที่นี้หมายถึงอะไรคะ ใช่ภพชาติที่เราเข้าใจกันทั่วไปหรือเปล่าคะ
ภพในบริบทนี้มันเชื่อมกับกรรมโดยตรงเลยครับมันคือสภาวะของมีอยู่หรือความเป็นนะครับ
การมีอยู่
ครับซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ถูกขับเคลื่อนโดยกรรมที่มีเจตนานั่นแหละ กรรมก็เลยเหมือนเป็นพลังงานสร้างภพขึ้นมาส่วนภพก็เป็นเหมือนเวทีหรือสภาวะที่กรรมมันจะแสดงผลออกมา แล้วก็เอื้อให้เกิดกรรมใหม่ๆต่อไปอีก
อืม
พอมีภพแล้วมันก็ต้องมีชาติ ชรา มรณะ ความทุกข์ต่างๆตามมาเป็นวงจรไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นหรือที่เราเรียกว่าสังสารวัฏนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นกระบวนการที่แบบต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับผม
ในข้อมูลมีอุปมาเปรียบเทียบด้วยนะคะ ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น เรื่องกรรม วิญญาณแล้วก็ภพที่เปรียบกรรมเหมือนผืนนา
ใช่ครับ
วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช แล้วก็มีความเพลินราคะหรือตัณหาเป็นเหมือนน้ำหรือยางในเมล็ดพืช ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากเลย คือ วิญญาณหรือการรับรู้ของเราเนี่ยมันต้องการอารมณ์หรือที่ตั้ง นะครับเพื่อที่มันที่อยู่ได้และก็เติบโต
ค่ะ
ซึ่งที่ตั้งนั้นก็คือภพนั่นเองซึ่งก็คือกรรมที่เราสร้างขึ้นมา พอเราคิดหรือมีเจตนาถึงเรื่องอะไรก็ตามสิ่งนั้นมันก็กลายเป็นเหมือนผืนนาหรือภพหรือกรรมให้เมล็ดพืชคือวิญญาณเนี่ยไปหยั่งรากลง
อ๋อ
แล้วถ้ามันมีน้ำคือความเพลินความอยากมาหล่อเลี้ยงอยู่เรื่อยๆเมล็ดพืชนั้นมันก็จะงอกงามขึ้นมาได้กลายเป็นภพใหม่ขึ้นมาอีก
ค่ะ
การที่วิญญาณมันไปตั้งอยู่ในอารมณ์หรือภพนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้เกิดกรรมใหม่ วงจรมันก็เลยหมุนต่อไปเรื่อยๆ
งั้นก็แสดงว่าตาหู จมูก ลิ้น กายใจที่เรามีอยู่ตอนนี้ ก็เป็นเหมือนผลของกรรมเก่า
ใช่ครับเป็นเครื่องมือรับรู้ของเรา
ส่วนกรรมใหม่ก็คือสิ่งที่เรากำลังสร้างขึ้นมา ผ่านกระบวนการผัสสะ เวทนา ตัณหาอุปาทานในปัจจุบันนี้เอง
ถูกต้องครับกรรมเก่าส่งผลมาเป็นปัจจุบันกรรมใหม่ก็คือสิ่งที่เราเลือกทำเลือกตอบสนองต่อสิ่งที่เข้ามากระทบเราตอนนี้
โห ฟังดูเหมือนเป็นวงจรที่ไม่น่าจะจบง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราจะออกจากวงจรนี้หรือว่าดับกรรมได้ยังไงคะ
ทางออกก็ต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นครับคือต้องไปทำความเข้าใจแล้วก็ดับที่ผัสสะ
ดับที่ผัสสะหมายถึงไม่ต้องรับรู้อะไรเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้นครับไม่ใช่การหนีผัสสะแต่คือการรู้ทันมัน ครับ
รู้ทัน
เมื่อเกิดผัสสะขึ้นมาเนี่ยให้เราใช้ปัญญาเข้าไปพิจารณาไปเห็นองค์ประกอบของประสบการณ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือที่เรียกรวมๆว่าขันธ์ห้าเนี่ย
ค่ะ
ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าอ๋อมันไม่เที่ยงนะอนิจจังมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกขังแล้วมันก็ไม่มีตัวตนจริงๆให้เราไปยึดถือได้เลยอนัตตา
หมายความว่าการเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาเนี่ยจะช่วยตัดวงจรนี้ได้
ใช่ครับเมื่อปัญญามันเห็นแจ้งในความจริงของ อนิจจังทุกขังอนัตตาชัดเจนแล้วเนี่ย ความเพลินนันทิความอยากตัณหาความยึดมั่นอุปาทานในสิ่งต่างๆมันก็จะค่อยๆคลายลงไปเอง
อืม
พอตัณหาที่เปรียบเหมือนน้ำหรือยางในเมล็ดพืชมันดับไป วิญญาณก็มีเชื้อไม่มีที่ตั้งอาศัยแล้ว
ค่ะ
เหมือนเมล็ดพืชที่ไม่ได้รับน้ำมันก็งอกงามในภพใหม่ไม่ได้ วงจรแห่งทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็กรรม มันก็จะดับไปในที่สุด นี่คือเป้าหมายสูงสุดครับ คือความหลุดพ้น ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์
เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็ทำความเข้าใจอย่างมากเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ มันต้องฝึกฝน แล้วก็นี่คือข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปพิจารณากันดูนะครับ
ค่ะ
คือลองสังเกตดูในชีวิตประจำวันของเรา ว่าจริง ๆ ทุกขณะจิตเนี่ยมันมีผัสสะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
แต่เราอาจจะไม่ค่อยทันสังเกต แล้วปฏิกิริยาที่มันตามมา ทั้งความรู้สึกความอยาก มันก็เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไป การที่เราเริ่มกลับมาตระหนักรู้ แค่ที่จุดเล็ก ๆ ตรงนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองต่อการกระทำแล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตของเราไปได้เยอะเลยนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่า กรรมตามหลักพระไตรปิฎกเนี่ยมีรากฐานมาจากเจตนา เกิดขึ้นผ่านกระบวนการของผัสสะแล้วก็ขับเคลื่อนวงจรแห่งภพไปเรื่อยๆ
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกัน การพัฒนาปัญญาเพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง ก็คือหนทางที่จะนำไปสู่การดับกรรม แล้วก็ความทุกข์ได้ในที่สุด
ถูกต้องครับ มันคือเรื่องของการฝึกฝนจริง ๆ ครับ การหันกลับมาเฝ้าดูทำความเข้าใจกระบวนการทำงานของจิตใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
ขอบคุณที่ติดตามและฟังการเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ